อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตข่าวสารของกองทัพไทยเรานะครับที่เป็นข่าวน่ายินดีนะครับกองทัพไทยเราเนี่ยนะครับได้ร่วมการฝึกผสม COPE TIGER สองพันยี่สิบสี่ นะครับณกองบินที่ หนึ่ง จังหวัดนครราชสีมานะครับโดย COPE TIGER เนี่ยเป็นการฝึกผสมทางอากาศนะครับที่มีการสนธิกำลังทางอากาศใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยมีประเทศไทย สิงคโปร์ และอเมริกาเข้าร่วมการฝึกนะครับรูปแบบการฝึกนะครับจะมีการฝึกให้เข้ากับสถานการณ์การสู้รบในปัจจุบัน ปรับปรุงให้มีความทันสมัยนะครับโดยมีการตั้งโจทย์จากสถานการณ์จริงๆนะครับมีทั้งด้านการควบคุมและสั่งการ การฝึกยุทธวิธีการรบระหว่างเครื่องบินรบต่างๆนะครับเช่น การฝึกโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายภาคพื้นดินนะครับที่จะมีอุปสรรคจากการต่อต้านจากอาวุธของหน่วยต่อสู้อากาศยานภาคพื้นนะครับการฝึกด้านการข่าวกรองโดยใช้อากาศยานไร้คนขับหรือ ยู เอ วี นะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีกำลังพลจากกองทัพบกกองทัพเรือ รวมทั้งเจ้าหน้าที่จากภาคพลเรือนเช่นบริษัทวิทยุการบินไทยจำกัดนะครับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมอีกด้วยนะครับ COPE TIGER เนี่ยนะครับเป็นการเสริมสร้างความพร้อมรบและการทำงานร่วมกันของทั้งสามประเทศได้แก่ไทยสิงคโปร์และอเมริกานะครับเสริมสร้างความร่วมมือความไว้ใจนะครับและความเข้าใจซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นผลดีต่อประเทศเรานั่นเองนะครับ